A gente tem มาแล้วกายเห็นแ้วเอาอกเอาอกขันไอ้ออกขัน,ออขนเป็นแค่ไหนหลายโบหลายบบเนาะไก่ยายเนาะไก่เมยของสาวลาวเองเนาะโดี๋ยวคนเลี้ยงจะค่อนข้างพิถีพิถันหน่อยนึงเนาะคนเลี้ยงไก่คนนีเนาะเกือก็หลายสม่งเติบเนาะส่วนเราจะบวบและบัดเฟดไก่เราแล้วเนาะ แ่ละมือกับจนสวยก่อนจะได้ไปขายของเนาะเมสาวแล้วนอกจากจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพื่อนยังขายข,ายของซ้ำเนาะขายเครื่องแห่งนั่นเองเนาะขายของซ้ำหัน่นน้อยๆของเพื่อนหละเพื่อนมีความสุขเนาะในการขายของเนาะขายของซ้ำเพื่อนแหล่แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะเนาะเพื่อนมีความสุขดีเนาะนเป็ดไก่เพื่อนแหละจนเต็มเลยเนานะโอ้เป็ดเข้าแปนบะอ แบบบ้นบานๆเนาะวิถีชีวิตแบบบ้นบานๆเดอ้อเนาะแบบวิถีชีวิตในซุ้มซนเนาะชีวิตสน,นบดเดอ้อสปปอลาาเนาะอยู่ลาวเนาะโอยถ้าว่ามักก่ะลมืมติดตามผลงานได้เดอ้อเนาะเป็ดไก่ก็จะมีให้เห็นเรื่อยๆเนาะเป็ดไก่ของเมสาวลาวเองเนาะ เออถ้าว่ามากก็ฝากกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์ให้เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อต่อไปเด้อท่านผู้ชมเนาะหลายยูบ่จนเต็มซุ่มเนาะตอนนั้นน้อยๆเนาะคลิปที่ผ่านมาเนาะก็จะมีเป็ดไก่เนี่ยแหละเนาะแต่ในน้อยจนว่าใหญ่จนป่านนี้แล้วเนาะเต็มซุ่มเนาะอืมเนี่ยเเป็นหมวดโมไ่ไปเนาะใหญ่แล้วตอนนี้นะเนาะ สบายดีเราพาทันผู้สมมาเบ่งวิธีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะแบบบ,บ้านๆแบบพอเพียงเนาะ <c oughs> อันนี้แม่สวาวล้วเลี้ยงนี่เพิ่นจะเกลือห้ำพี่น้องเนาะ <c oughs> ไปห้องสีซื้ออยู่ห้องสีเข้าเนาะจะมีห้ำเนาะ <c oughs> ห้ำอ่อนเนาะที่ได้จากเข้าอะไรเนาะ <c oughs> มาเกลือเป็ดเกลือไก่เลาเนาะ ป็ดไก่กินน้ำกัน เล boy, ี rua, ้ยงไก่เนาะเลี้ยงไก่บ้านเลี้ยงเป็ดเนาะอันนี้ก็จะห้องเป็ดกึกหรือว่าเป็ดเทพนั่นเองเนาะบูเบนเป็ดกาบเนาะอันนี้มันเป็นเป็ดเทพหรือว่าเป็ดกึกเนาะอันนี้ก็มีไก่ลาดไก่บ้านเขาเนี่ยเนาะส่วนตัวกลางเนาะไก่เม่เนาะตัวนี้ไก่เม่ซุ้มนี่มันไก่เม่เนาะนี่หน้าดํานี่มันไก่กระดูกดํานี่หน้าดํานี่เนาะไก่กระดูกดาเนาะไก่ตัวเม่ซุ้มนี่นะอันนี้มันผู้โอ๊กเนาะตัวนี้คันดีๆเนาะ คันดีดีตัวนี้นะ่ะกินไปกินมาเมดแล้วเมดแล้วเบิรเนาะลายโตกินเน้ะยาติกันกินลายโตญาติกันกินแย่งกันกินมันแซบได้เนาะ เบิดเกียงหำเนาะนีเนาะแล้วกอยห้เนะาะก่อยหำเอาใส่น้ำพี่น้องหั่แถวซื้อมาจากห้องสี่นนอะไรเนาะมันจะมีข้อเปลี่ยนแดนเนาะ ไ่เนาะกินมากินน้ําเป็ดอีกกินเท่าไหร่ก็บบุพเพเนาะเป็ดไก่เนาะบุมมีมันอิ่มที่บอกเนาะอิ่มแล้วโบเซาเนี่ยมันเสบลายโตเนาะคือว่าเลยเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบบ้านๆวิธีแบบวิธีชีวิตในซุ้มซนเด้อเนาะในโซนนาบอสพี่น้องเนาะวิธีลาวเนาะ โดยทาว่ามักคลิปนอกคลิปของสาวลาวบ้านานาเนาะโดยทว่ามักเนาะกลับมาติดตามฮับซมได้ตลอดเดอ้อเนาะโดยขอบใจทุกท่านที่แวะเข้ามาฮับซมมาเบิง้งเนาะวิถีชีวิตแบบพอเพียงเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะวิถีวิถีลาวเนาะวิถีลาววิถีชีวิตของคนอยู่นี่แหละเนาะ เป็ดไก่ออร์แกนิกเนาะเป็ดออร์แกนิกเป็ดไก่ออร์แกนิก เกี singing, elim, ้ยงแล้วนะกินหำมดแล้วกินอาหารมดแล้ว เกือใส่ซุมเนาะพี่น้องเกือกไซซุมมันจังบ่มีตัวใหญ่มาย่าดเนาะโอ้เกือเขาเปลี่ยนพี่น้องเขาเนาะเกือเขาเปลี่ยนเนาะเกือเขาเปลี่ยนให้เขา เขาเปลี่ยนให้เขากิน รุ่นน้อยอันนี้ยังมีอีกรุ่นน้อยเนาะมีหลายรุ่นหลายหลายรุ่นเนาะเราจะแยกออกมาโบไฮเมย์มันเลี้ยงเนาค่ะว่าเมย์มันเลี้ยงจะนั้นเพถ้าให้เมย์มันเลี้ยงจะนั้นเพเนาะไก่เมย์ม เมยของสาวแล้วก็เลยแยกออกมาเลี้ยงตั้งหากเนาะเอาขังใส่ซุ้มให้เขากินเนาะมันจังได้กินอีมมันจังไงไวมีหลายรุ่นอยู่เนาะแล้วขายยูเดอร์ไก่ท่านผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อได้เนาะท่านผูส้สมสำหรับพี่น้องชาวแล้วเฮาเนอแถวใกล้กันนี่กะทักทายมาได้เนาะ ตัวมีหอนั้นมันต้องเป็นตัวผู้แหลยเนะาะไงมาเนะเาะเอ้ไงไว้ใครเลี้ยงก็เดียวกันไงเราจะเอาห้ําให้กินแบบน,นี้นะเนาะเอาเข้าวเปลี่ยนแล้วแล้วก็ให้กินห้ําน้ำเนาะมันไงไว้กินทั้งข้าวเปลี่ยนทั้งห้ําเกลือห้ําพร้อม อยู่ในซุ้มเนาะเกลืออยู่ในซุ้มเพื่อป้องกันที่ว่าเขาจะเกลืออยู่ในซุ้มเพื่อว่าเขาจะป้องกันโบห้ไก่ใหญ่เนาะไก่ใหญ่มาญาติเนาะมาญาติกินน้ําไก่น้อยหรือว่ามาตอดไก่น้อยเนาะเพราะว่าตัวใหญ่มันหมักจะตอดซับไก่น้อยนะเนาะมันญาติกินแล้วมันจะตอดพร้อมก็เลยว่าเนาะใส่ซุ้มเนาะอยู่ในซุ้มแบบนี้เด้เนาะ ขังอยู่ในซุ้มกินแบบนี้เนาะจะปลอดภัยจากไก่ใหญ่เพื่อบ่ใไหไก่ใหญ่มาญาตกินหรือว่ามาตอดเขาเนาะมีหลายเนาะอันนี้ก็อยู่ในซุ้มนี่ดูนี้นํำเนาะเลยใช้ซุ้มแบบนี้เนาะเป็นการป้องกันสนิดนึงเนะะาะบ่าไหไก่ใหญ่มาตอดมาตอดมาญาติกินเนาะ หลังจากที่แม่วานเขาเปลี่ยนแล้วเราก็เอาเขาเปลี่ยนให้กินอิ่มแล้วเราก็จะเอาห้ำม,มาให้กินแบบน,นี้นะเนาะเอ๋เนาะแบ่งปันวิธีการเลี้ยงไก่เนาะโดยแม่ของสาวลาวบ้านนาเนาะแบ่งปันวิธีเลี้ยงไก่ให้เราได้ให้ไก่ไงเพไว้เนาะแบ่งปันวิธีการเลี้ยงเนาะแบ่งปันความรู้เด้อเนาะถ้าว่ามักก็อย่าลืมเนะาะเข้ามาติดตามได้เนาะ โดย้ดยเอาผ้าห้องเนาะเอาผ้าห้องเอาเป่าก็ได้เนาะกระสอกนะนมาใส่เนาะแบบนี้เนาะเออห้องใส่บ่อยมันถถกกระดินี่มันได้กินให้มันได้กินห้ําพี่เนอะนกำลังขับเคลื่อนง่ายไปพุ่นเนาะขับเคลื่อนง่ายไปเฮไปหอดแล้วเอบาบนขับสีแล้วเนาะ แล้วงั้นก็เอาหั่นให้ขบกินอู้โหอเเ้ว้าวว้าวคุณกินอยู่ในซุ้มแล้วอยู่ในซุ้มกินแลนะ้วเนาะ ไก่กำลังกินหำํกินข้าวเปลี่ยนกินหำํเลี้ยงแบบนี้เลยเนาะไก่แพรไวเนาะไก่ไงเจริญเติบโตดีเนาะเทคนิคนี้เนาะท่านผู้ชมสามารถนําไปเลี้ยงได้เด้อเนาะนะ ไก่เยอะเพรไว้เนาะไก่หลายเพรไว้เนาะเลี้ยงแบบบ้านๆออแกนิกเนาะโด้ยขอบใจทุกการทับซมเนาะถ้าว่ามากเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสขไคร์เนาะสั่นปุ่มกริ๊งกริ๊งให้แน่เนะเาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ พี่น้องทางฟังไทยเนาะสาวลาวบานนาะก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะสำหรับยุยโรปก็จะเป็น thank you so much for watching เนาะสาวลาวบานนาะก็จะเอาคลิปมาให้เบิ้งไม่ในคลิปนสาวลาวบานนาะก็ขอลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาพอก,กันไม่เนาะในคลิปหน้าเดอ้อเนาะทานผู้ชมเด้อเนาะวันนี้ก็ขอลาไปแล้วบายบาย ไก่เลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงแบบออร์แกนิกเนาะกลินหั่กลิ่นข้าวเปลี่ยนเนาะไงแพ่หลายท่านผู้ชมสามารถเอาไปนําไส้ไปเลี้ยงได้เลยเนาะจะได้มีไก่หลายๆคือเมสาวลาวเนาะสาวลาวบันนาเลี้ยงเนาะ ปล่อยแล้วไปหากินแล้วงานหัดสันคนไปละโอ้แลนไปเลยเดิไปแล้วเนาะไปกินซอกเคียกินตามธรมรมชาติแล้วเนาะโดยขอบใจใหลายๆเดอ้อทุกการทับซมเดอ้อเนาะสำหรับวันนี้กระจบคลิปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเขาจะมาพ่อกันใหม่ในคลิปหน้าเดอ้อเนาะ